ชุดโต๊ะหมู่บูชาที่ร้านออนเฟอร์นิเจอร์นะคะ ใกล้ๆกับปั๊มปตทตะพงเลยนะคะ เยื้องกับตลาดตะพงค่ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะยังไงก็ search ออนเฟอร์นิเจอร์ระยองค่ะ search ใน Google ได้เลย มีแผนที่พามา มีเลยมีตั้งแต่ไซส์เล็กๆ จิ๋วๆ เล็กกว่ามินิก็มีนะ แล้วก็มีหลายลายมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เราให้ดู โซนนี้ก่อน ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะ ถ้ามาจากระยองก็คือสายมือ ตลาดตะพงนะคะ แล้วก็ขับมาอีกนิดนึง ยูเทิร์นตรงปั๊มปตทค่ะ พอยูเทิร์นผ่านปั๊มแล้วก็จะถึงร้านเลย ออนเฟอร์นิเจอร์นะคะ เว็บไซต์มีอัปเดตภาพตลอดเลยนะคะ เข้าไปดูในเว็บก่อนก็ได้ หรือมาดูที่ร้าน มีงานไม้เต็มเลยนะคะ มีทั้ง เตียงโต๊ะ ตู้เสื้อผ้า ทุกอย่างค่ะเฟอร์นิเจอร์ไม้ เน้นเป็น ไม้เนื้อแข็งนะคะ งานอย่างดีค่ะ งานไม้ก็คือสีของไม้ก็จะหลากหลายนะคะ มีลวดลายของเขาเอง หรือว่านี่แกะสลักก็มี มีหลายขนาดเลยค่ะ เล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็มีไงก็ตามมาดูได้นะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เขามีตึกเขากว้างมากน่าจะประมาณ ห้าหกคูหาคูหาละประมาณสองชั้นครึ่ง ไม่แน่ใจนะยังไงมาดูของเยอะมากค่ะ บอกดูจากรีวิวของช่องไทยระยองก็ได้นะคะ เผื่อจะได้มีส่วนลด นี่เขามี add friend ด้วยค่ะ มี Facebook ออนเฟอร์นิเจอร์ระยองนะคะ ไลน์ Official Account นี่ at สองแปดสอง ดับเบิลยู วี ที เอ ที